สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ Pitha Sweden พาแซบก็ จะพาพี่น้องไปเที่ยวนะคะ วันนี้ก็ เราก็หยุด เป็นหยุดพักร้อนนะคะ เราไม่ได้ไปเมืองไทยแล้วก็ เราเที่ยวแค่ในสวีเดนก็พอนะ เราไม่ได้ไปไทยนะปีนี้ค่ะ สองคน สวัสดีหน่อยสิละแซ่ แซ่
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามีขับรถค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยสามีโกดอกพิกุลร่วงค่ะ ทุกคนเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็พี่ตาจะพาไปเที่ยวนะพี่ตาจะพาไปไหนก็ตามพี่ตาไปดูก่อนนะคะ ทางเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าถ้าคนไหนเพิ่งเข้ามาก็ช่วยกดได้กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะ เราจะไปร้านค้าก่อนนะคะทุกคนเราจะไปซื้อของกินร้านค้าก่อนแล้วก็ใกล้ออกเดินทางต่อนะคะ ตามพี่ตาไปดูนะคะ เขาก็เอาออกมาขายอยู่นี่นะคะทุกคน ผักเขาสดๆร้อนๆเลยนะเอามาจากตู้อบเมื่อกี้นี่เอง มีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ น่ากินนะคะ นี่ค่ะเอามาจากตู้นี้ พี่น้องมันหวานนะคะทุกคน วันนี้พามาเที่ยวร้านค้านะคะทุกคนพี่น้องเจ้าขา มา นี่ค่ะอลังการงานสร้างไหมคะ อีก้านะคะทุกคน อันนี้ก็แผนกผักค่ะทุกคน อันนี้เป็นแผนกผักนะคะ มีหมดทุกอย่างค่ะตอนนี้ กิโลก็ไม่ใช่ย่อยๆนะคะ สองหัวสามสิบ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นข้าวโพดกับเป็นมันเป็นหัวเนาะ นี่ค่ะ อันนี้แผนกแอปเปิลนะคะ อันนี้เป็นแผนกส้ม ส้มมะนาว ส้มโอน้อย พบกับพี่ตาคนสวยนะคะพี่ตาพามาเที่ยว ร้านค้านะคะทุกคน โอ้สุดหูสุดตาสามีไปไหนอะ ตามหาสา ตามหาสามีวันนี้พี่ตาจะเดินทางไปที่อื่นหน่อย เอ้าอันนี้ของแผนกแผนกของแห้งเนาะ นี่ค่ะแผนก อุ้ยตายหน้าใหญ่เกิน พี่แซ่ นี่ค่ะสามีสุดหล่อ ซื้ออะไรได้อะไรมั่งคะคุณพี่ เนี่ยของกินเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนเจ้าค่ะ อะไร เออไป ทั้งเช้าอยู่เนาะมีขนมขนมแผนกแผนกช็อกโกแลต ผู้บ่าวหล่อนะ นะครับพี่น้องพี่น้องจะพามากินพามาดูขนมนะคะ ขนมแบบแต่เราไม่ซื้อหรอกเราไม่อยากผอม น่ากินนะเหมือนของแข็งว่านเราเลยเหมือนขนมหวานเลย เยอะแยะไปหมด อันนี้เป็นช็อกโกแลตสีขาว อันนี้แผนกช็อกโกแลตนะครับทุกคนแผนกช็อกโกแลตหรือว่า พืชผักถั่วมีถั่วอัลมอนด์อัลมอนด์เนาะ เม็ดมะม่วงมะม่วง อัลมอนด์อัลมอนด์อะไรมีหมดนะคะแผนกถั่วนะคะทุกคนเจ้าค่ะกิโลละ ร้อยหกสิบ อันนี้พวกช็อกโกแลตยัดไส้ พ่อไปค่ะพ่อไปครับพ่อ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็ใช่ค่ะทุกคนอันนี้เป็นออกแบบว่า จะเป็นเผ็ดเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วแต่เนาะ เยอะค่ะช็อกโกแลตช็อกโกแลตแต่ชิมไม่ได้นะคะทุกคนในกล้องมันวงจรปิด นี่ค่ะเราสองคนในร้านค้า โอเคไหม พอได้ยัง ใส่ตังค์เนาะ ซื้อของ ถนนหนทางไม่มีคนพี่น้องเจ้าค่ะ ถนนเส้นนี้ยาวมากเลยค่ะ เงียบมากเลย จะสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ คนเขา เรามาถึงที่เราจะเที่ยวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพา ไปเที่ยว ใน มันไม่ค่อยเมืองไม่ค่อยใหญ่นะประมาณสัก ยังเงียบอยู่เลยค่ะเจ้าค่ะฝนตก ถนนหนทางก็ คนก็ไม่ค่อย มีเท่าไหร่ วันนี้ ปั๊มน้ำมันเล็กๆน้อยๆ ของคนที่นี่นะคะ จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าก็ มีบ้านเช่าด้วยอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์เนาะคอนโด ค่ะ น้ำพริกปลาร้าค่ะทุกคน มาจอดรถแล้วกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปต่อ เอาอีกไหม ไม่ละ อืมมาครับ ข้าวเหนียวกับน้ำพริกปลาร้า ไก่ทอดเนื้อทอด กินรองท้องก่อนนะครับ สวัสดีค่ะทุกคนมาถึงทะเลแล้วนะคะทุกคนผู้ชายค่ะ รัสเซีย นี่ค่ะทะเลสวีเดน ก็เที่ยวที่ทะเลทุกคนค่ะ แล้วก็มาถึงแล้วจ้า น้ำมันก็ไม่สวยหรอกไม่มีที่เล่นเลยเจ้าค่ะ บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนเจ้าค่ะลมจะแรงหน่อย หน่อย ทุกคนเจ้าค่ะคลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะหวังว่าทุกคน จะชอบคลิปนี้พี่ตาออกมาเที่ยวนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะติดตามพี่ตาพี่ตาจะพาไปไหนมั่งนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ